บักหลาไปไสจังบ่ไป มา นี่นั่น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 บ่เบิ่งเจ้าของนี่บัดนี้ บ่เบิ่งเจ้าของนี่บัดนี้อ้าว เออ เออ คันออกบ่ได้เฮงได หึ ออกบ่ได้หัวก็พังอีกซั่นตัวบัด เอ๊ะตุงก็มา จ่มให้ธันวาอีกแล้วบัด ออกมาออกมา <coughs> ออกมาเร็ว ออกมาออกมา ออกมาหัวสิพัง ออกให้มันได้นะเออนั่นนะ เนี่ยเนี่ยเสียได้เนี่ยเสียได้นี่เสียได้นี่เสียได้นี่ เสียได้นี่เสียได้นี่เสียได้บ่ต้องมาคาบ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  บ่ต้องมาคาบบ่ต้องมาคาบ บ่ต้องมาคาบบ่ต้องมาคาบพอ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 